มีคนเขาหาว่าอาร์เซนอลเป็น New สโต๊คครับ เล่นเกมรับเหนียวเหนียวแล้วก็ไปรอลุ้น ลูกเตะตั้งเตะเอานะฮะหรือว่าเอ่ออาจจะว่าเหมือนบอลเดินสายแถวแถวเนี้ยนะฮะเล่นเกมรับเดี๋ยวไปรอยิงจุดโทษเอานะฮะเล่นบอลติดชึ่งติดชึ่งถ่วงเวลาอย่างเดียว มันจริงอย่างที่เขาว่าไหมอาร์เซนอลเล่นเกมรุกเป็นหรือเปล่า เดี๋ยวคุยกันหน่อยในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สครับ พูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันครับ และคลิปนี้ครับ เป็นคลิปที่ผมอยากชวนทุกคนมาพูดคุยกันหน่อยครับ ถึงเรื่องราวของเอ่อกระแสนะครับที่มีการเรียกว่าแซะกันแนะกันแหนนะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยดีแต่เล่นลูกตั้งเตะ ดีแต่เล่นลูกเตะมุมนะฮะ เกมรุกไม่ได้มีประสิทธิภาพอะไรทื่ออย่างสากกระเบือนะครับ และเล่นเป็นสโต๊กนะฮะ หรือบางคนก็เรียกว่า New สโต๊กนะครับ สโต๊คซิตี้เนี่ยเป็น ยอดทีมอีกทีมหนึ่งนะในอังกฤษนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันเบอร์ตัวละครมันเยอะเหมือนกันเนาะเดี๋ยวผมค่อยๆไล่เรียงแล้วกันนะเอาว่าชวนคุยกันหน่อยก็แล้วกันนะครับใครคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับเชิญคอมเมนต์ได้เลยนะครับนะแต่ว่าก่อนจะไปคุยเนื้อหาของเราครับนี่ฮะขออนุญาตมาขอบคุณผู้สนับสนุนของผมก่อนก็แล้วกันนะครับมาแล้วครับนะฮะไข่กรูมมิ่งพิเศษครับเขามีการจัดโปรโมชั่นเอาใจแฟนๆช่องคุยกันเนอร์สนั่นเองนะครับก็มีโปรโมชั่นลดส่งท้ายปีครับโปร สิบสอง เดือน สิบสอง ครับ สิบสอง สิบสอง วันเดียวเท่านั้น ลดราคาเหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า บาท ยังไม่พอครับ แถมฟรีครับ ใบมีดมูลค่า หกร้อยห้าสิบเก้า บาทด้วยนะครับ ในเซ็ตเนี่ยก็จะมีใบมีด หนึ่ง ชิ้น สามารถที่จะเริ่มจับจ่ายใช้สอยได้ก็คือคืนนี้เลยนะครับนะก็ฝากแฟนคุยกันเนอร์ไปจับจ่ายใช้สอยกันด้วยนะครับ กับอีกแบบครับก็คือเซ็ตสุดคุ้มครับ คูณ สอง ครับ ในราคาพิเศษไม่แพ้กันครับ เหลือเพียง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก บาทจากราคาปกติ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ พิเศษนะครับนะฮะช่วงเที่ยงวันถึงบ่ายสองนะครับ ยังมีของแถมให้อีกนั่นก็คือใบมีดสำรอง สอง ชิ้นนะครับนะไว้ใช้เปลี่ยนในอนาคตนั่นเองนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยครับ คือตัวท็อปประจำร้านครับ เพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาดีการันตีด้วยยอดขายครับ สินค้าราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้เนี่ยจะมีวันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ธันวาคมเท่านั้นนะครับ ส่วนเซตที่มีโปรโมชั่นไปก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีแค่ สิบสอง เดือน สิบสอง เท่านั้นนะครับนะก็ใครที่ไม่อยากแบบคิดเยอะคิดช้าอยากได้ของราคาดีโปร สิบสอง เดือน สิบสอง ผมแนะนำเลยนะครับ แล้วก็มีสีใหม่ให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเบจกับสีฟ้าแต่จริงๆสีดำนี่ก็สวยดีนะครับนะระวังของปลอมด้วยนะ ของแท้นี่ต้องบอกว่ากดในลิงก์นี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้เมนต์นะครับ ใครอยากได้ น้องไข่นะครับนะฮะไข่กูมิ่งนะครับไปเล็มขนน้องชายนะครับก็จัดได้เลยนะครับโปรดีแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะจ๊ะล่าสุดนะครับอาร์เซนอลเนี่ยเป็นหนึ่งทีมที่ต้องบอกว่าได้ประตูจากลูกตั้งเตะหรือว่าลูกเตะมุมเนี่ยเยอะมากนะครับบ่อยครั้งเลยนะครับกองหลังไม่ว่าจะเป็นวิลเลียมซาลิบากราเบลมากาเยสเนี่ยรวมถึงคนอื่นๆเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะทำประตูจากลูกตั้งเตะได้นะครับไม่ว่าจะเป็นมิเกลเมริโนโฉบขึ้นมาโหม่งนะครับลูกฟรีคิกนะครับทางด้านของบุกโยซากาก็ได้แอสซิสต์เป็นว่าเล่นเดคแคนไรซ์ด้วยเช่นกันนะแต่ว่าปัญหามันคือมีหลายท่านนะครับกูรูผมนับเฉพาะ official ของต่างประเทศแล้วกันนะนะครับในไทยเองเนี่ยนะครับ พี่ๆหลายๆทีมเนี่ยแฟนคลับไม่ว่าจะเป็นทีมนั้นทีมนี้เนี่ยก็เรียกว่าพิมพ์กันสนุกเลยนะครับซึ่งก็เป็นเป็นเรื่องปัจเจกบุคคลไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าไอ้กระแสเนี่ยมันน่าชวนคิดแฟนอาร์เซนอลต้องฟังนะครับแฟนทีมอื่นก็อยากฟังก็ยินดีนะครับแต่ว่าที่บอกว่าแฟนอาร์เซนอลต้องฟังเนี่ยพอผมไปทำข้อมูลเนี่ยผมไปพบผมไปพบไปเจอบางสิ่งบางอย่างที่น่าสนใจนะฮะอ่ะมาไล่เรียงสามประเด็นครับประเด็นแรกนะครับชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยเขาบอกเราเป็น New สโต๊กยังไงเดี๋ยวไปฟังมิเกล อาร์เตต้าพูดถึงกระแสต่างๆยังไงบ้างนะครับประเด็นที่สองก็คือประสิทธิภาพเกมรุกของอาร์เซนอลณเวลานี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับทำได้ไปแล้วกี่ประตูนะครับโดยที่กองหน้ายิงไปเท่าไหร่ลูกตั้งเตะเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับมันจะพอได้เห็นว่าว่าว่าประสิทธิภาพเหล่านี้มันเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือเรื่องของเอ่อข้อมูลในเรื่องของเกมรุกนะครับโอกาสยิงนะครับการครองบอลไอ้ที่เขาบอกว่าเราเล่นเกมรับอุดเพื่อไปรอหวังลูกตั้งเตะลูกเตะมุมเนี่ยมันจริงไหมนะครับอันนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับไล่เรียงกันไปนะเริ่มต้นจากอันนี้ก่อนเลยนะครับนะฮะทางด้านของอดีตตำนานกองหน้าของ Premierleague นะครับเคยอยู่ทั้งท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทางด้านของดิมิทาเบอร์บาตอฟครับก็บอกว่า Premierleague น่าจะเป็นลีกเดียวในโลกครับที่มีนักเตะมากมายไปล้อมผู้รักษาประตูได้นะครับทั้งผลักทั้งดึงนะครับสร้างความวุ่นวายใจนะครับนั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมนะครับรูเบนอาโมริมที่ดูจากข้างสนามเนี่ยถึงก็พูดว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้รักษาประตูของผมนะฮะอย่างที่พวกเราแซวกันครับอาร์เซนอลคือสโต๊คซิตี้ยุคใหม่หรือว่า New สโต๊กนั่นเองนะครับอ่ะก็ต้องพูดย้อนไปหน่อยพูดย้อนไปหน่อยว่าสโต๊คซิตี้เนี่ยนะครับเป็นทีมในเกาะอังกฤษปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะครับไม่ได้หายไปไหนนะครับเขาเคยอยู่ในลีกสูงสุดนะครับในยุคหนึ่งช่วงหนึ่งสมัยหนึ่งผมถ้าจำไม่ผิด เก้าสิบ สองพัน ต่อกันเนี่ยครับแล้วจุดเด่นของสโต๊กเลยก็คือสโต๊กเนี่ยเป็นทีมแบบรุ่นหนีตกชั้นอ่ะพูดใช้คำนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วต้องดิ้นรนนะครับในการหาทางทำประตูให้ได้นักเตะไม่ได้มีแบบ big name มากมายไม่ได้มีซูเปอร์สตาร์อยู่ในทีมนะครับก็ต้องใช้วิธีการในการเล่นนะครับทีมที่ลองบ่อนมากๆนะครับก็จะใช้วิธีการหวังจากลูกตั้งเตะนะครับฟรีคิกมั่งก็ดีนะครับเตะมุมมั่งก็ดีลูกทุ่มบ้างก็ดีนะครับเรียกว่าสโต๊กมีทีเด็ดตรงนั้นเลยนะครับใช้แบบการลูกลูกสูตรตั้งแต่เตะมุมมี นักเตะตัวใหญ่ๆโขกโป้งนะครับสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับทีมใหญ่ยักษ์มาหลายทีมแล้วนะครับอันนี้ผม เอฟ วาย ไอ ก่อนนะเผื่อบางท่านไม่รู้จักสโต๊กนะจะได้รู้ว่าเออทำไมทำไมเขาถึงแนะแหนว่าเป็นสโต๊กนะนะอ่ะไปกันต่อครับเจมี่กาลาเกอร์ให้สัมภาษณ์กับ Sky Sports ครับเขาบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์บ้างนะครับเราก็ล้อเลียนกันบ้างนะฮะเลยเรื่องของการทำประตูจากลูกตั้งเตะแต่สิ่งที่พวกเขาทำมันน่าทึ่งครับต้องให้เครดิตพวกเขาด้วยผมไม่เคยเห็นการเตะลูกตั้งเตะนะครับเข้าสู่กรอบเขตโทษแบบนี้มาก่อนนะครับโดยเฉพาะจากเดคเคนไรส์แล้วก็บูกาโยซาก้าพวกเขาเปิดไม่เคยพลาดเป้าเลยนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คืออาร์เซนอลทำได้อย่างไรแต่คู่แข่งต้องทำยังไงเพื่อหยุดพวกเขานะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่อาร์เซนอลชนะ สองศูนย์ เนี่ยนะครับมันทำให้ยูไนเต็ดขายหน้านะครับคุณต้องเล่นอย่างดุดันมีพลังเพราะทุกคนรู้ว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีผู้เล่นจำนวนมากมายในเสาไกลก็คือเสาสองในช่วงเตะมุมนะครับแต่ว่าพวกเขาก็ยังมีพื้นที่ง่ายๆในการเข้าทำอยู่ดีนะครับนักเตะอาร์เซนอลสามารถวิ่งเข้าสู่พื้นที่ในจุดที่เป็นจุดอันตรายจุดที่เขาต้องการได้อย่างสบายๆนะครับคู่แข่งก็รู้ว่าการเปิดบอลของเขายอดเยี่ยมขนาดไหนนะครับนี่คือเจมี่กาลาเกอร์ออกจะให้เครดิตหน่อยๆนะครับมีหลายคนวิพากษ์วิจารณ์อันนึงผมแอบรู้สึก คล้อยตามเห็นด้วยด้วยนะอันนี้ผมผมพูดจากใจผมเลยนะก็คือเรื่องของการเข้าไปประกบผู้รักษาประตูก่อนหน้านี้ฤดูกาลที่แล้วจำได้ไหมเบนจามินไวท์จะเป็นตัวที่ไปก่อกวนผู้รักษาประตูไปเบียดไปดันไปดึงนะครับซึ่งถ้าถามผมเนี่ยในกรอบไอ้พื้นที่ปลอดภัยของผู้รักษาประตูเนี่ยมันไม่ควรมีใครไปอยู่ตรงนั้นได้นะแต่ว่าก็นั่นแหละนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดไปแล้วแล้ว Premierleague ก็ไม่ได้ว่าอะไรด้วยนะครับนี่แต่มันก็คือถามว่าน่าเกลียดขนาดแบบไปเตะอัดผู้รักษาประตูไหมไม่แต่ว่าไปอยู่ใกล้ๆไงไปรบกวนไงเวลาเขาจะกระโดดรับบอลอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีมันไม่มีแบบพื้นที่กระโดดจ้ำขึ้นไปรับอะไรแบบนี้อันนี้ผมแอบรู้สึกว่านิดนึงแต่ว่าอะในเมื่อฝ่ายจัดการแข่งขันอย่าง Premierleague ไม่ว่าอะไรก็อาจจะแปลว่าทำได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าทำแล้วมันเป็นยังไงเนี่ยอันนี้ก็ต้องว่าต้องต้องรับกับเสียงวิจารณ์ด้วยแต่ว่าในฤดูกาลนี้ผมไม่เห็นแล้วนะในฤดูกาลนี้ก็จะเป็นเรื่องลูกสูตรเทคนิคแท็กติกต่างๆนานาที่ที่มีการซักซ้อมกันนะครับมิเกลเตต้าบอกว่าเราอยากเป็นราชาทุกอย่างแหละครับนะฮะมีคนเขาบอกว่าอาร์เซนอลเป็นราชาลูกตั้งเตะนะครับแต่ไม่ว่าจะเป็นลูกตั้งเตะที่ดีที่สุดในโลก pressing ที่ดีที่สุดในโลก open play ที่สุดในโลกบรรยากาศในสนามที่ดีที่สุดในโลกทุกสิ่งทุกอย่างแหละผมอยากให้มันเป็นอย่างนั้นหมดแหละแต่ว่าตอนนี้และก่อนหน้านี้เนี่ยเราทำประตูได้ไม่มากพอเราไม่สามารถชนะได้ในเกมใหญ่ๆได้มากพอเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีแล้วน่าจะพูดถึงแชมป์เราไม่ได้เป็นแชมป์มา ยี่สิบ ปีแล้วนะครับเราอยากทำในสิ่งที่ที่สุดในในทุกอย่างในทุกเกมนะผมเข้าใจที่เบอร์บาตอฟพูดเป็นอย่างดี ตอนนี้อาร์เซนอลอยู่ในช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมนะครับผมถือว่านั่นเป็นคำชมนะเพราะว่าสโต๊กเนี่ยเป็นทีมที่ดีมากๆ นะครับนะก็เรียกว่าตอบกลับแบบน่ารักน่ารักนะฮะไม่ไม่เรียกว่าไม่ตอกใส่หน้านะครับนะอันนี้เป็นสิ่งที่ มีคนพูดถึงอาร์เซนอลแบบนี้แบบนั้นนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูผลงานกันเลยดีกว่านะครับผลงานการทำประตูกันเลยดีกว่านะครับอย่างที่ผมนำเรียนไปว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันจะเป็นตัวบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่านะครับและมีอะไรน่าสนใจกับสิ่งนี้ไหมนะครับผมพาไปดูเรื่องของดาวซันโว Premierleague ก่อนเรื่องนี้ที่ผมบอกว่าอยากชวนแฟนอาร์เซนอลช่วยกันคิดหน่อยนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับอาร์เซนอลเนี่ยนับเฉพาะ Premierleague เนี่ยนะครับมีคนทำประตูอยู่หลายคนนะครับมากสุดเนี่ยจะเป็นบูกาโยซาก้าที่ ห้า ประตู สิบ แอสซิสต์ สิบห้า ส่วนร่วมนะครับโอ้โหคนนี้ถือว่าสุดยอดมากๆดีมากๆนะครับไคฮาแวกครับยิง ห้า ประตู สอง แอสซิสต์นะครับซึ่ง ห้า ประตูนี้เกิดขึ้นในช่วงต้นฤดูกาลนะครับหลังจากนั้นมาก็เงียบๆหน่อยนะครับอ้าวแต่เพิ่งยิงเวสต์แฮมไปอีกหนึ่งประตูนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นจะกลายเป็นกาเบรียลมากาเยสเลยครับยิง สาม ประตูเท่ากันกับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่แล้วก็ทอสซานะครับวิลเลียมซาลิบ้าสองประตูแล้วก็โทมัสปาเต้สองประตูนะครับพูดแบบนี้อาจจะยังเห็นภาพไม่ชัดมากนะครับแต่พอไปดูจ่าฝูงลิเวอร์พูลครับนะฮะดาวซันโวของเขาหรือว่าคนที่ทำประตูมากสุดของเขาเป็นใครนะครับเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าสิบสาม ประตู แปด แอสซิสต์นะครับก็ถือว่าสูงมากนะครับและคนอื่นๆครับเป็นหลุยส์ดิอาซห้า ประตู สอง แอสซิสต์เดียโก้โชต้าสอง ประตู สอง แอสซิสต์ดาวินนูนเยสสอง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์โคดี้กักโปสอง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์แล้วก็เคอร์ติสโจนสอง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์นะครับถ้าพูดให้อวยเราเองเนี่ยก็โหกองหลังอาร์เซนอลเจ๋งไงนะครับทั้งกาเบรียลมากาเยสแล้วก็วิลเลียมซาลิบาเนี่ยสามารถขึ้นมาทำประตูได้สองคนทั้งห้าประตูเนี่ยนะครับก็ก็ถือว่ายอดเยี่ยมไงกองหลังลิเวอร์พูลแบบทำประตูสู้กองหลังอาร์เซนอลไม่ได้นะครับแต่ถ้าให้พูดแบบสะท้อนความเป็นจริงก็คือกองหน้าอาร์เซนอล ไม่มีศักยภาพ เท่าที่ควรจะเป็นนะเพราะว่าอะไรโห้ยกองหน้าอาร์เซนอลยิงมากสุดกลายเป็นบูกาโยซาก้าห้าประตูเท่ากับไคฮาแวร์ตซ์นะครับซึ่งขณะที่ลิเวอร์พูลไปสิบสามแล้วนะครับแต่ว่าเอาละโมเมนต์ซาร่าอาจจะอยู่เป็นกรณียกเว้นก็แล้วกันนะครับแต่ว่ามันสะท้อนให้เห็นว่า อาร์เซนอลต้องซื้อกองหน้าแล้วปะวะ อาร์เซนอลต้องซื้อแล้วไหมอ่ะต้องมีศูนย์หน้าที่ฝากผีฝากไข้ได้แล้วไหมอ่ะนะครับเพราะว่าถ้าเรามองไปว่า นักเตะอย่างมาร์ติเนลลี่ทอสซาเนี่ยที่ยิงได้สามประตูเท่ากับมากาเยสเนี่ยผมว่าเฮ้ย มันน้อยไปหรือเปล่านะครับอันนี้อันนี้เป็นคำถามนะและกาเบรียลเชซุสนะครับซึ่งเคยเป็นเดอะแบกของเราเคยเป็นคนที่เราฝากผีฝากไข้ได้ปัจจุบันนี้นอกจากการตกเป็นตัวสำรองแล้วเนี่ยลงมาเล่นเนี่ยก็แทบจะไม่มีส่วนไม่มีบทบาทกับทีมมากมายนักโดยเฉพาะใน Premierleague นะครับผมก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยอาจถึงเวลาแล้วไหมที่มกราคมนี้อาร์เซนอลอาจจะต้องเติมในตำแหน่งนี้และผมต้องบอกแบบนี้เลยว่านี่เป็นสิ่งที่แฟนอาร์เซนอลเรียกร้องมาทุกตลาดเลยนะครับทุกๆตลาดเลยสาม สามปีหลังเนี่ยผมบอกเลยหกตลาดเนี่ยแฟนอาร์เซนอลแบบอยากได้กองหน้าเป้งๆกองหน้าคมๆจบดีๆนะครับซึ่งไม่เคยได้เลยนะครับคนคนสุดท้ายที่ได้ก็คือกาเบรียลเชซุสเนี่ยแหละนะครับซึ่งก็เป็นคนที่เราแบบดีใจมากที่ได้มานะครับแล้วก็ทำผลงานได้ดีพอหลังจากเจ็บไปในช่วงฟุตบอลโลกนะครับก็เรียกว่ายังหาฟอร์มที่ดีไม่เจอเลยนะครับอันนี้ก็เป็น คือตัวเลขมันไม่หลอกกันนะครับมันก็มันก็เป็นสิ่งที่เรามานั่งถกกันมานั่งคุยกันนะครับหรือว่าถ้าเกิดท่านอื่นทุกคนดูแล้วเฮ้ยก็โอเคแล้วนี่นะครับแล้วมีกองหลังมาช่วยยิงประตูแล้วก็โอเคแล้วนะครับก็ไม่ว่ากันนะอันนี้ก็เป็นมุมมองนะก็แลกเปลี่ยนกันได้ก็แล้วกันนะครับสุดท้ายผมพาไปดูว่าเกมรุกของอาร์เซนอลมีประสิทธิภาพจริงหรือไม่มันจะสอดรับกับสิ่งที่ผมสื่อสารไปเมื่อสักครู่ว่าเฮ้ยมันต้องมีกองหน้านะครับอ่ะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่านะครับเกมล่าสุดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอาร์เซนอลเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การครองบอลใกล้เคียงกับยูไนเต็ดก็คือ ห้าสิบเอ็ดต่อสี่สิบเก้า ถือว่าแลกกันเลยนะครับแล้วก็เล่นกันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยมากระวังกันมากนะครับแต่การยิงประตูครับโอกาสยิงประตูเนี่ยอาร์เซนอลมีถึง สิบสี่ ครั้งขณะที่ยูไนเต็ดมี เจ็ด ครั้งครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลเท่าเท่ากันก็จริงแต่เปอร์เซ็นต์การทำประตูมีโอกาสการเข้ายิงเข้าทำเนี่ยนะครับอาร์เซนอลมีถึง สิบสี่ ในขณะที่แมนยูมีแค่ เจ็ด ครึ่งต่อครึ่งนะครับแล้วอาร์เซนอลยิงตรงกรอบ หก ครั้งยูไนเต็ดยิงกรอบแค่สองยิงเข้ากรอบแค่ สอง ครั้งอาร์เซนอลมีโอกาสเตะมุมถึง สิบสาม ครั้งขณะที่ยูไนเต็ดไม่มีเลยนะครับเนี่ยมันแปลว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีเกมรุกที่ที่โอเคแล้วที่ดีในระดับหนึ่งแล้วนะครับคือเข้าทำผู้ต่อสู้ได้ใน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 เกมหนึ่งเกมเนี่ยนะครับเรียกว่ามีมีโอกาสได้ยิงประตูอยู่แล้วนะครับกับเกมกับยูไนเต็ดอาจจะไม่เยอะนะ สิบสี่ ครั้งเนี่ยสำหรับผมถือว่าไม่เยอะนะเพราะว่าเพราะว่าแมนยูเนี่ยเป็นทีมใหญ่นะครับอาร์เซนอลคงไม่กล้าบุกผลีผลามเหมือนเหมือนเจอกับทีมที่รองบอลกว่ามากๆนะครับแต่สุดท้ายก็เก็บสองประตูได้จากลูกตั้งเตะนะครับย้อนไปในเกมกับเวสต์แฮมกันหน่อยแล้วกันนะครับเกมกับเวสต์แฮมเนี่ยอันเนี้ยถือว่าโอเคเลยนะครับอาร์เซนอลทำได้ ห้า ประตูนะครับมีโอกาสการครองบอลถึง หกสิบต่อสี่สิบนะครับโอกาสยิง สิบหก ครั้งนะครับแล้วก็ยิงตรงกรอบได้ เจ็ด ครั้งนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นสถิติที่โอเคเลยนี่เล่นเกมเยือนด้วยนะนะครับย้อนไปอีกหน่อย Nottingham Forest อาร์เซนอลชนะไป สามศูนย์ นะครับเกมนั้นเนี่ยอาร์เซนอลครองบอล หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิง สิบเก้า ครั้งนะครับยิงตรงกรอบ เจ็ด ครั้งนะครับแล้วก็เรียกว่าเปอร์เซ็นต์การครองบอลก็เหนือกว่าชัดเจนการยิงประตูเข้าทำก็เหนือกว่าชัดเจนนะครับเกมที่ชนะ Sporting Lisbon ในการไปเยือนที่โปรตุเกส ห้า ประตูต่อหนึ่งนะครับก็เช่นกันนะครับอาร์เซนอลเนี่ยมีโอกาสครองบอลได้มากกว่านะครับมีโอกาสทำประตูเน้นๆเนี่ยหลายๆโอกาสเนี่ยก็เยอะกว่านะครับแล้วก็มีผู้เล่นหลากหลายที่ทำประตูได้ด้วยนะครับเหล่านี้เนี่ยมันบอกว่า ประสิทธิภาพในเกมรุกเนี่ยในวันที่มันดีเนี่ยนะครับมันชนะ ห้าหนึ่ง มันชนะ ห้าสอง มันชนะ สามศูนย์ เนี่ยมันไม่มีปัญหาครับนะมันก็สามารถที่จะทำได้แล้วก็อาร์เซนอลก็มีเกมรุกที่ดีนะครับเล่นเกมรุกได้สนุกนะครับโดยโดยเฉพาะวันที่มามีมีมาร์ตินโอเดกานะมีคนสร้างสรรค์มีคนครีเอทีฟนะครับแต่ว่าสุดท้ายพื้นที่สุดท้ายเลยครับนะการเข้าทำการยิงประตูเนี่ยแหละนะครับที่ผมมองว่าอาจจะ มันก็อย่างที่เห็นนะไคฮาแวร์ตยิงห้าประตูบูกโยซาก้ายิงห้าประตูอะไรเงี้ย มันก็ดีแหละแต่มันก็มันก็ยังมันก็ยังแบบมาร์ติเนลลี่ยิงสามประตูเท่ามากาเยสอย่างเงี้ย ทอสซายิงสามประตูอย่างเงี้ยมันมันก็อาจจะน้อยไปหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยยังไม่นับในราฮิมสเตอร์ลิงกับ ทางด้านกาเบรียลเชซุสนะมันมันอาจจะต้องมีคนที่แบบเป็นตัวที่จะเป็นตัวความหวังได้มากกว่านี้ไหมในมุมมองผมนะอ่ะอันนี้ก็เป็นคำถามที่อยากจะชวนทุกคนคุยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตอบคำถามว่าเป็น New Stoke ไหมนะครับ บอสของเราบอกว่าก็ถือเป็นคำชมนะครับเพราะสโต๊กเป็นทีมที่ดีมากๆนะครับอ่ะก็ตามนั้นเลยครับนะแล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์ได้ตามสะดวกเลยนะครับแต่ว่าขออนุญาตสุภาพกันนิดนึงก็แล้วกันนะแฟนทีมอื่นก็ยินดีต้อนรับนะแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับแฟนอาร์เซนอลอย่างผมคิดเห็นแบบนี้นะครับว่าประสิทธิภาพเกมรุกอาร์เซนอลไม่ได้แย่นะครับแต่เป็นแค่ว่ามันไม่ได้มีศูนย์หน้าที่ยิงเปรี้ยงปร้างแบบคนเดียวแบบโดดขึ้นมาอย่างโมเมดซาร่าอย่างเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เท่านั้นเองนะครับมันเป็นการแบบช่วยๆกันยิงนะครับแต่ก็รู้สึกแหละว่ามันมันอาจจะต้องมีคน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 ที่เป็นเหมือนซาร่าคนที่เป็นเหมือนฮาแลนด์คนที่เป็นเหมือนเทลลี่องลีคนที่เป็นเหมือนโรบินฟานเพอร์ซี่ที่อาร์เซนอลเคยมีหรือเปล่านะครับนะก็เป็นคำถามที่อยากชวนคุยนั่นเองนะครับนะอ่ะคิดเห็นอย่างไรเชิญคอมเมนต์ได้เลยและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจก็ติดตามคุยกันเนอร์สให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ